เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้อะไรไงช๊อตธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโผล่ที่สนามเมืองทองเป็นครั้งแรกในครั้งนี้ โดยการนี้ทางเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยโผล่สนามซ้อมเมืองทองเป็นครั้งแรกพร้อมมีการทักทายกับเพื่อนร่วมทีมก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันจันทร์นี้สำหรับทางเมืองทองเองภายใต้การคุมทัพของมาริโอ ยูลอฟสกี้มีการซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมความพร้อมในการล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2023 ซึ่งทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโผล่เดินทางมายังสนามซ้อมของเมืองทองเป็นครั้งแรกในครั้งนี้พร้อมกับมีการทักทายกับทางสตาฟโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยโดยมีการรายงานข่าวว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้รับสัญญาจากทางเมืองทองยาว 3 ปีเลยทีเดียว โดยสิ่งที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางเมืองทองนี้คือจะมีการเปิดตัวเป็นนักเตะหน้าใหม่ต่อหน้าสื่อมวลชนที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมวันที่ 17 กรกฎาคมที่ถึงนี้เอาละไงถ้าผมใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์ในครั้งนี้กันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือกหลังจะเอาชนะเวียดนามผงาดคว้าแชมป์ AFF U19 ปีในครั้งนี้มาได้นะโดยการที่ทางสาวินจรัญเพชรชรานันท์ ยกเครดิตนี้ให้กับทางสตาฟและก็นักกีฬาช่วยกันจนชบาแก้ว U19 ปีเป็นเจ้าอาเซียนโดยสาวินจรัญเพชรชรานันท์ยกเครดิตให้กับทางสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาที่ช่วยกันจนทำให้ชบาแก้ว U19 ปีก้าวไปเป็นเจ้าอาเซียนที่สำเร็จตามเป้าหมายในครั้งนี้นะ โดยสำหรับทางชบาแก้ว U19 ปีเอาชนะเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศพร้อมกับคว้าแชมป์อาเซียนมาครองได้สำเร็จเขาได้บอกว่าสำหรับผลการแข่งขันผมต้องการจะยกเครดิตนี้และขอบคุณนักเตะรวมไปถึงสตาฟโค้ชทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักและก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากที่ทำให้เรานั้นได้ผลการแข่งขันที่ดีเราทำงานฐานะทีมผมภูมิใจในตัวคุณทุกคนในวันนี้เป็นอย่างมากนะสำหรับการได้แชมป์ในครั้งนี้ครั้งก่อนนี้เราก็มาที่นี่และเราจบด้วยการเป็นอันดับที่ 3 เรามีความสุขที่วันนี้เราแสดงให้เห็นนะว่าเราพัฒนาขึ้นมาจากเดิมในปีนี้สำหรับทางเมืองปาเรมบังก็กลายเป็นเมืองที่ผมรักทุกอย่างมันดีมากเลยนะคนที่นี่มีความเป็นกันเองพวกเขาให้ความช่วยเหลือเราเยอะมากเลยและเราเองนั้นก็มีความสุขและก็หวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง โดยด้านสุภาพรอินทรประสิทธิ์นะฮะกัปตันทีมได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจกับเพื่อนๆและก็น้องๆในทีมที่ช่วยกันเล่นและสู้กันมาโดยตลอดดีใจกับประตูที่ทำได้ก็จะพยายามซ้อมอย่างหนักกันต่อไปสำหรับทางฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีจะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีโดยถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิวันที่ 17 กรกฎาคมเวลา 13:30 น.เป็นต้นไปเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามหลังเห็นเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยรอบชิง AFF U19 ปีนะ โดยงานนี้ทีมชาติไทยได้สร้างผลงานสุดแข็งแกร่งเอาชนะเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ AFF U19 ปีโดยทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์เหนือเวียดนามในครั้งนี้ได้ โดยงานนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่1นะฮะยินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยชัดเจนพัฒนาขึ้นมากจริงๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีมนะ คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยจากเวียดนามอินโดนีเซียอันดับ4บ้าไปแล้วคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยคุณสาวๆสมควรได้รับมัน คอมเมนต์ต่อมายินดีกับแชมป์ประเทศไทยขอแสดงความยินดีกับเวียดนามเมียนมาและก็อินโดนีเซียสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เหมาะสมกับแชมป์เวิลด์คัพแล้ว คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยเราจะพัฒนาไปด้วยกันจากเวียดนามด้วยความรัก คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นดีนะยินดีด้วยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็ยังดีกว่า 7-1 ก็แล้วกัน คอมเมนต์ต่อมาจงเข้มแข็งเวียดนามขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาไทยนั้นสมควรได้แชมป์ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยคุณสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งจากอินโดนีเซียที่รักษาสปิริตเอาไว้เวียดนามเคารพเราในอาเซียนนะ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลย่อมมีผลแพ้ชนะเป็นธรรมดาอย่าท้อแท้เพื่อนชาวเวียดนามเราจะสู้ไปด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยกับทีมชาติไทยสาวๆของคุณเล่นได้ดีขึ้นและก็สมควรได้รับชัยชนะเราร่วมกันพัฒนากันอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมานักเตะหญิงเวียดนามสวยจริงๆนะขอแสดงความยินดีประเทศไทยฉันรักเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเพื่อนไทยเล่นดีกว่าเวียดนาม2ประตูไทยสวยมากยินดีกับทีมไทยแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงเดือดอีกครั้งเดือดอีกแล้วเดือดนัดที่3แล้วแมตช์3เอเรชเดเราะลีกอินโดงานนี้เพื่อนถึงขั้นแตกอีกแล้วนะฮะ โดยการนี้นะผมเดือดอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อทางเอเรชเดเราะประกันหลัง2เมตรทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกโดนทางลีกอินโดนีเซียนะฮะโดนไป2ดอกเตะเข้าที่ศีรษะ1ดอกและก็ถูกตบหน้าไป1ครั้งโดยตบแบบไม่พอยังโดนใบเหลืองอีกต่างหากก่อนที่เกมที่2ชั่วโมงท้ายเกมเอเรชเนี่ยโดนเตะเข้าไปที่ศีรษะกระทั่งถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่ดีที่สุดแล้วสุดท้ายไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เกมที่3ของเอเรชเดเราะนะฮะยังคงเจอเหตุการณ์เดือดอย่างต่อเนื่องเอเรชนี่ไม่ได้มาโดนเตะที่หน้าแต่เพื่อนของเอเรชนั้นโดนเข้าปะทะหนักเต็มๆงานนี้ถึงขั้นแตกถูกหามออกจากสนามเป็นที่เรียบร้อยทันทีโดยที่สนามเกมนี้มีใบแดงว่อนถึง3ใบเกมดังกล่าวเอริชเดเราะนี่ออกสตาร์ทในม้านั่งสำรองถูกส่งลงสนามช่วงนาที 78 จบเกมบารียูไนเต็ดเอาชนะมาดูราไปได้ 2-1 และเกมที่ 4 ของเอริชเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมงานนี้ต้องไปลุ้นอีกแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไง Breaking News เปิดตัวเลโอเนลเมสซี่อย่างเป็นทางการสวมเบอร์จอมทัพคนใหม่ในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางอินเตอร์ไมอามี่ CF ภายใต้เจ้าของสโมสรคือเดวิดเบคแฮมประกาศเปิดตัวเลโอเนลเมสซี่ร่วมทีมอย่างเป็นทางการพร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข10เบอร์จอมทัพคนใหม่อินเตอร์ไมอามี่ทีมชั้นนำแห่งศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของอเมริกาประกาศเซ็นสัญญาในการคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่ดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของโลกร่วมทีมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะโดยการย้ายมาในครั้งนี้ของกัปตันฟ้าขาวอาร์เจนตินาอินเตอร์ไมอามี่แบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงทีมยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสโดยมีการรายงานข่าวว่าสัญญาของเลโอเนลเมสซี่กับทางอินเตอร์ไมอามี่จะมีไปจนถึงจบฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมลูกหนังไทยจองสนามราชมังใช้หวดฟุตบอลโลกปี 2026 นะ โดยการนี้ comeback home นะฮะเมื่อทีมชาติไทยเตรียมใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นสังเวียนในการฟาดแข้งฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยื่นจองสนามมานี้มานานแล้วหลังไม่ได้เล่นที่นี่มาแล้วถึง 5 ปี โดยจากที่ทางเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยได้เปิดใจถึงกรณีที่ทัพช้างศึกไม่ได้ลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนานถึง 5 ปีจนกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลทำให้ทางผู้บริหารของการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุดังกล่าวเพื่อจะให้แฟนกีฬาหายสิ้นสงสัยนั้นล่าสุดมีการรายงานข่าวนะว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยื่นหนังสือขอจองสนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อจะให้ทีมชาติไทยได้ใช้สนามแห่งนี้เป็นสังเวียนนัดเจ้าในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ก็ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนเนื่องจากโปรแกรมดังกล่าวยังต้องรอทาง AFC ทำการจับฉลากประกบคู่ดูก่อนนะ สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เดือนกันยายนนี้ จากนั้นก็มีเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์พบกับจอร์เจียและก็เอสโตเนียในเดือนตุลาคมปี 66 นะฮะ และก็ต่อด้วยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในเดือนพฤศจิกายนปี 66 อย่างไรก็ตามในการยื่นหนังสือจองสนามเอาไว้นั้นก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดกรณีที่สนามไม่พร้อมกับการแข่งขันหรือมีสนามอื่นที่เหมาะสมกว่าแต่เบื้องต้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยากจะให้เล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้เท่านั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ